เสียงเงียบไปแล้ว พี่สีโบเป็นไงบ้าง
คลอดแล้วเพคะ
ฉันเข้ามาได้หรือยัง
คลอดแล้ว เข้ามาได้แล้วเพคะ
พี่สีโบเป็นไงเป็นไงฮะ
เดี๋ยวหม่อมฉันไปทำความสะอาดก่อนนะเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันมา
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
พี่
ไล่นกเอ้ยไล่นกแสกไปด้วยนก
โอ้
เสด็จแม่
แสกอ่ะ
เชียงโฉมเป็นไงบ้างน้อง
เจ้าพี่
เสด็จแม่เป็นไรมากไหมพระเจ้าค่ะ
ฮะ จะบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่แล้วเพคะ
ทุกคนเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ
แ
เสด็จแม่เจ็บ
รอลุ้นว่า
ล้วลูกล่ะเพคะเจ้าพี่
ตอนนี้
สายเลือดขุนเครือจะเป็นหญิง
ลูกอยู่ที่ไหน
เสด็จแม่เจ็บไหมพระเจ้าค่ะ
หรือชายกันแน่
ลูกเราปลอดภัยดี นะเชียงโฉมนี่พี่เนี่ยดีใจมากๆเลยนะที่เชียงโฉมไม่เป็นอะไรนะจริงไหมลูกฮะสยม
จริงพระเจ้าค่ะ
หน้าตาเนี่ยต้องน่ารักเหมือนสยมแน่เลยนะเดี๋ยวพี่สีโบนำลูกเราไปทำความสะอาด
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมีนางสีโบคนเดียวครับที่รู้
นะ
ว่าสายเลือดของพระนางเชียงโฉมกับขุนเครือ เป็นหญิงหรือว่าเป็นชายกันแน่
สีโบ อ้าว
โอ้เอว
พี่สีโบ
เพคะ
ทำไมไวจังเลยเล่า ฮะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
เรียบร้อยดีไหม
แข็งแรงดีเพคะพระองค์
นะ
จริงเหรอเจ้า
มันต้องอย่างนั้นสิลูกฉัน
เพคะ
นะไหนพี่มานี่สิ
ไม่เป็นไรหรอกเพคะพระองค์ไม่ต้องดูหรอกเพคะเดี๋ยวฉัน่
นี
สีโบ หญิงขออุ้มลูกได้ไหมจ้า
เร็วสิเขาเรียกแล้วเนี่ย
จ้าพี่สีโบ
จะดีเหรอเชียงโฉม
ดีสิจ้า หญิงอยากจะเห็นหน้าลูก หญิงอยากจะรู้ว่าลูกของหญิง ว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
นี่ แต่พี่เดาได้เลยนะอย่างไรแล้วก็ต้องคล้ายสยมเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ
เพคะ
มาอุ้มมา
อยากจะรู้ดูเองดีกว่าเพคะ
เร็ว
เขาถามก็ไม่ตอบ
อ้าว <laughs> นี่เป็นไงเล่าหน้าก็คล้ายสยมแล้วนะจริงไหมนะ ลูก ฮะ ไม่จริง
ลูกของพระนางเชียงโฉมเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
ดูสิครับว่าคำสาปของคุณนายจะประกาศสิทธิ์หรือไม่
เชียงโฉม
เสด็จแม่เสด็จแม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
ไม่จริง
อีเชียงโฉม
เชียงโฉม
เสด็จแม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
มึงจำได้ไหม
เชียงโฉม
มึงจำกูว่าขุนเม็งรายได้ไหม
เชียงโฉมเป็นอะไร
วันนั้น
เสด็จแม่
มึงทำให้กูต้องพิการรัก พิการใจมาจนถึงทุกวัน
เชียงโฉม
แต่ถ้ายามใดมึงมีลูกหญิง
เสด็จแม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
ลูกมึง จะต้องพิการทางร่างกาย
เป็นอะไรไม่เชียงโฉม
ส่วนมึงอีเชียงโฉม มึงจะต้องตายจากลูก
ไม่จริง
เสด็จแม่
มึงจะต้องตายจากผัว
เชียงโฉม
ไม่จริง
มึงจะต้องตายจากลูก เมื่อสิ้นคำสาปของพระขุนเมงรายพระนางเชียงโฉมก็มาสิ้นพระชน
ทำไมใจร้ายขนาดนี้เนี่ย
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ที่เสด็จแม่ตายเพราะเสด็จแม่คลอดน้องออกมาเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่จริงนะลูก สยม น้องเจ้าเกิดมา ไม่ได้ทำให้แม่เจ้าตาย มันไม่เป็นความจริงนะลูกสยม
ปาสีโบ
เพคะพระโอรส
หนูขออุ้มน้องหน่อย
สยมจะทำอะไรนะลูก
ได้สิเพคะ
น้องยังเล็กนะลูกนะ
ต้องเบาๆนะเพคะน้องยังเล็กอยู่นะเพคะ
สยม
เบาๆนะลูก
ค่อยๆนะลูก พี่สีโบ
เพคะ
เจ้าเกิดมาหน้าตาน่ารัก
สยม
แต่เสียดาย ที่ต้องทำให้แม่ต้องตาย่
ค อยๆนะลูก
ใจอยู่เลย
สยม
น้องชั่ว
อย่า
ตบไปที่หน้าของลูกชาย
คุณเครือ สยมไม่ได้ตั้งใจนะ สยมเจ็บไหมลูก ไม่เป็นไรนะลูก
สยม
อย่าทำอย่างนั้นนะลูกนะ
พ่อไม่ได้ตั้งใจ
เสด็จพ่อตบหน้ากระหม่อมฉันทำไม
พ่อไม่ได้ตั้งใจลูก
เสด็จพ่อใจร้ายเสด็จพ่อใจดำ
สยมฟังพ่อก่อน
เสด็จพ่อไปรักอีน้องชั่ว
สยมพ่อไม่ได้ตั้งใจ
แต่มันทำให้แม่ต้องตาย
ไม่จริง
เสด็จพ่อไม่รักสยมแล้ว
สยม
สยมไม่ขออยู่กับเสด็จพ่ออีกต่อไป
สยม
เสด็จพ่อใจร้ายเสด็จพ่อใจดำ
สยม สยมลูก
สิ้นคำด่าทอ
สยม
สยม ก็ได้วิ่งหนีไป เหลือไว้แต่เพียงความเศร้าโศกเสียใจให้กับคุณเครือรัก